วัดผาหนามครับ อากาศหนาวมาก เหมยเต็มไปหมดแล้ว หมอกเต็มเลยครับ
วันนี้เราตั้งใจจะไปดูทะเลหมอกกัน แต่ว่าก็ไม่มี มีแต่หมอกนะคะวันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีทะเลหมอกก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟที่อยู่ใต้องค์พระธาตุนะคะ ร้านปิดไปสองเดือนช่วงโควิด แต่ตอนนี้กลับมาเปิดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะนั่งจิบกาแฟตอนเช้าดูหมอกข้างล่างไปนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นวิวข้างล่างด้วย
ตรงนี้หมอกเต็มเลยครับ เป็นสีขาวมองอะไรไม่เห็นเลยครับ อีกแล้ว
อ่ะไปถ่ายเลย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อเฮงเฮง หมดละแล้วจ้ะ
เอาละเฮงๆขึ้นมาละได้เบอร์อะไรครับ
เงิน
ไหนเบอร์อะไร
เสือได้เงิน
เลขอะไรครับ
ได้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.